ป๊ด คุณปู่มาช่วยวิ่งครับ ทีมงานเท่าเกแล่ม นี่ นี่ครับ โกบุริโกบุริ โอ้โหใส่ เอ๊ะคานอะไรใส่คานกว้างอีกไหม อู้
โหเลยวะ
สุดจัดเลยครับ นู่น เจ้าร็อกของเราอยู่นู่นครับ จันชายบอกไปอาบน้ำก่อน โอ้โบเยอะด้วยนี่นะ ไง
ฮะ
ทำไมโบเยอะแท้
โหแล้วอ้อยมันบ่ได้ขนาดกัน
ที่
อ้อยบางเจ้าก็ยาวบางเจ้าก็สั้นรถก็สั้น
เจ้าคือบ่ซับโลดสัน
โอ้สับบ่ได้ดอก
เป็นหยัง
ซื้อเรื่อยมาจากโตเด้อ
ฮะ
ซื้อเรื่อยโซมาจากโต
เอาเมียนใหญ่ๆกว่านั้นอีก
ฮะ
เมียนมันน้อยโพด เอาใหญ่แบบ ที่เดียวแบบขาดเลยอ่ะ
โอ้นี่เอามาลองมึงนี่ทีเดียวก็ขาดเป็นมัดเลยนี่
ที่
แมนวางเสียมีดหูตัวคุณอ่ะ
พุ่นน่ะ <laughs> เอาเอาเหล็กไปเชื่อมให้มันหนักอีกจังหน่อย
บ่พอละ ทำนี่ก็จะยกก็คืนแล้ว ตามกำลังศรัทธา
โอ้ได้มือละจักตันนี่
วันนี้ก็ย่วงแปดสิบกว่านี่ละ
โอ้ มือละแปดร้อยเอาไปเถอะ
เอาไปจ่ายค่าแรงลูกน้อง
เอาโอ้จัดการ เรียบ ได้เด้นี่
ฮะ
เคลียร์ได้เลยเด้นี่
ได้เท่าไหร่
กดก็ได้แล้วเพราะความสูงก็ได้แล้วเนาะแต่แตะยังไงก็ได้แล้ว
พอเจ้าของรถว่าให้เสมอปีกเลยนิดนึง
อู้ทางนี้ถ้าขันซับได้เนาะแจ๋วเลยนี่ เนี่ย
ได้สิบหกตันนึงเด้นี่
นี่นะ
เออ
นี่แล้วมันโบนี่แล้วนี่
อ้อยรถชีพเนาะ
โอ้ยคีบ
อ้อยรถชีพมากสองคัน
อืมจบแล้ว
พอไม่ได้มัด
ไม่ได้มัดอ้อยคีบ
อ๋อ
เสียบ่สองพัน
เหลืออยู่กี่คันนะ
เจ้าเสียบ่สองพัน
ฮะ พี่เหลืออยู่กี่คัน
รถนะ
ไม่เรื่อยๆใช่ไหม
มาอีกก็มาอีก
<coughs> ใช่ไหม
เพราะมันประมาณสี่พัน
หืม
สี่พันสี่พันตัน ตอนนี้ก็ได้แล้วประมาณพันหน่อยๆของเรา
ตอนนี้นะ
ได้พันแล้ว
พันหนึ่งแล้ว
เอาโอ้ลง หมดหน้าที่แล้วลง
ลงอะไร
ลงไปข้างล่างดิ
เอาก็ลงมาวะ โอ้
ขาสั่นขาสั่น
บ่ได้เลยต้องเสียเบียร์ขวดหนึงเลยนี่
เสียแล้วหมู่บ้านเสีย ไปหาเงินคนอื่นก็เสือเลย
<laughs>
บอกว่าที่เหลือจากเบียร์เติมน้ำมันมา
เออ ลงจานโอต่อไปอ่ะลงหนึ่งครั้งเบียร์หนึ่งขวดเด้อ
โอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกครั้งอ่ะ
เออ
เงินค่าแรงไม่เหลือ
หกขวบตัว มาไปดู ชาวไร่กันหน่อยครับนี่ โอ้
แต่เมื่อแคนคิวแคนคิวเสื้อมาพลังก็
แล้วเกี่ยวมาตับ อยู่ตัวกูบ้านปูซับดู ก็ปูกี้
ต้มไก่ต้มไก่
ใส่ไก่
ฮะ
อยู่ไสเหรอตาแก
โอ้อยู่ร้านค้าแล้ว
แก
<laughs>
บอกถ้าตรงนี้ถ้าถ้าตรงนี้เขาจับสบายเลยเลย
คือบ่ซื้อมาให้แหน่ มื้อแลงสิมานอนเฝ้าอยู่พี่แม่
สบายเลยแต่ถ้าเขาจับ
อันนี้คันนี้ทำไมยังตก อาบน้ำคือไป
เขาบอกไปก็ตามคิวคือเอา
คุยกับเมียอยู่
ขาของก่อนแล้วเนาะ
ยังว่าสงสัยไปคุยกับเมียอยู่
ขาของก่อน
อืม
เอายังเว้นเลยเนาะ ผมมีเวลาเลย
รถพ่วงมาจากมง
โอ้โหเลยนี่ยังเขาไม่ได้ถามถึงยัง
พวกเข้าจนตอนเช้าดิ
ฮะ
เด็กตลอด
มาประมาณตีหนึ่งตีสอง
แบบเด็กตลอดเจ๊ยับไหม
พวกเขาออกไปแล้วเดี๋ยวตอนเช้า
เพลงโมกะ เพลงโมกะเราเลขเลย
เราเลย
<laughs> แน่นอนกัน
เลย
มุยเนี่ยตะแกนไหนตะแกนมองไงแรก
มัน ลานหินลานเป็นอย่างนี้แหละทุกปี
เป็นอย่างงี้บ่
ทุกปี
มันเป็นยังไงแก้ให้มันได้หน่อยสิ
มันมัน
รถไม่ทันรถสิบล้อ
มันไม่ใช่ไม่ทันหรอกไอ้ยังยังหัวหน้าเคยไปชุมชาวไร่ไหม
อืม
ว่าจะเอารถตรงไหนตรงไหนมาปี
อืม
อืม
แล้วไม่โคดีปีนี้ไม่โคดี
ครับแมคโคร
เออ
แต่รถ
ดี รถ
รถมาเอาไม่มี
แต่รถพ่วงไม่ทัน
รถเอาไม่
ปีนี้แมคโครปีที่แล้วแมคโครไม่ดี
รถนั่นเห็นไหมนะ
แต่แต่รถวิ่ง
ตรงน้ำเลย
ดี
ถ้าปล่อยไอ้ยิ่งยิ่งยิ่งของซีมาจากศรีสะเกษตัวนั้นเนาะ
แมคโคร โอ้
ปีนี้แหละพลกุยมันจะจุดเผา
ปีแรกฮะ
แต่
ทิ้ง
เออนั่น
น้ำมันน้ำมันต้องไปซื้ออยู่ศรีสะเกษป่ะ
อ่าต้องเอามาจากศรีสะเกษแล้วก็มาทีละสองแกลลอน สองแกลลอนไอ้ไอ้ชาวไร่มันก็บอกว่าฐานก็หอดกูบน้อง
น้ำมันบุรีรัมย์เติมไม่ได้นี่
เติมไม่ได้
น้ำมันบุรีรัมย์ ผสมไม่พอ
มันมันเอาทุกอย่างเลย ถ้ามันเอา วันหน้ามันเอารถ รถเกี่ยวมาเยอะ ใช่ไหมวานได้ยินข่าวมาห้าคัน
รถอะไร
รถเกี่ยว
รถตัก
ทำไมอ่ะ
มันมาเอากินเปอร์เซ็นต์เลย แล้วมันมาเช็คว่าโอ้ย
ถ้าเอาก็ต้องมาดูว่าอ้อยไร่เล็ก
อ้อยได้สามพันเอง
มีแต่สีเกตอย่างเดียว
ปีนั้นปีนั้นผมสูบสาเอาปลามาเลี้ยงคน
เออ
ลูกไร่
เจ้าไร่ก็เต็มอยู่
นี่ครับ
ว้า พี่ไก่ทำปีเดียวปีนั้นเองเนาะ นั่นนะเพลงพี่เพลง เนาะ คุณไก่เท่าไหร่จะทำเลยครบเลย
อันนี้ใครรอกี่วันแล้วนี่
อันนี้เพิ่งมา
บัดจะเลยก็ช่วยนะ
อ๋อเพิ่งมา
เที่ยวลงไปแล้ว นอนกันวันหนึงบอก
ไอ้ไอ้
ออกไปเมื่อเช้านี้
วันนี้ สองเอ้ยหนึ่งคืนแล้วนี่
แกก็อุตส่าห์ไปซื้อ
ไหน
เนี่ย
ไอ้รถตู้มาวิ่ง
แล้วคืนนี้เป็นคืนที่สอง
คืนที่สอง
ครับผม
โอ้
คืนกับอีกครึ่ง
คืนนี้ต้องคืนที่สองแน่นอน
นี่แต่ที่สองนั่นแหละ
สองคืนสองคืนแต่ละคันสองคืนสองคืน
เออแต่ตกตกถ้าตกรอบก็สามหมดแหละ
เออย่างย่างหน่อยมาเศร้า
เออ
เอ๊ะเทรลเลอร์ผมขนได้ไหมฮะ
ฟังอยู่เนาะ
ถ้ามาเย็น
ขนแล้วมันจะ
มาเย็นนอนคืนหนึ่งลงเช้า
ใส่แนวขวางเลย ได้ไหม
ไม่แล้วผมยกวางไงแนวขวางอ่ะ
บ่ายๆเนี่ยแล้วก็ไปขึ้นมา
ฮะ
ยกวางไม่ได้
จอดคืนหนึ่งก็ขึ้นมันก็
ไม่ได้ปะ
เอาก็ยกเอ้ยมันแนวนี้เนาะ
ปกติเนาะมันก็ ได้อยู่สัก
ไม่ได้
เออเนาะเออใช่ใช่
อันนี้มามามาเย็น
ได้
นอนทั้งวันแล้ว
มานอนคืน
ไมา
ก็ทั้ง
หนึ่ง
ถ้าเป็น
คืนอีก
กลางวันไม่ได้ลงไป
ถ้าเป็นพนมดินมันจะเอาไอ้ไอ้
คืนอีกคืนหนึ่ง
มันจะเอาไปทำแบบไอ้ลกเล็ก
อ๋อ
ไปลง
ลกเล็ก
แบบไม่มีบุ้งกี
เช้าอีกโอ้ตายตายตาย
นั่นแหละไม่ผมเออไม่มีบุงกีแต่มันทำลอกแรกได้นะ
ไม่มีบุ้งกีไม่มีบุ้งกี
มาอีกแล้ว
สลิงเราก็ไม่ค่อยขาด
ได้อีกพ่วงนึงเหรอครับ
แต่ตัวนี้หนักใช่ไหมหนักแล้วก็ไปนี้ไปนี่พอดีเลย
อืม
เดี๋ยวปีหน้าต่อไปเนี่ยมันจะได้ แมคโคร
ไม่ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้นต้อง
เยี่ยม
ฮะ
เปิดต้องเปิดแต่นี่ไว้
ปีหน้านะถ้าได้แมคโครอย่างนี้นะสุดยอดเลย
อ่าไว้ปิดตรงอีสานน้องเอง
สุดยอดเลยเนาะ รถต้องอาหารให้พร้อมเนาะ
รถ
รถวิ่งอ่ะ
ต้องเอาพร้อม
อ่า
ถ้าได้ดีแต่แมคโครรถไม่มีสุขเหมือนเดิม <laughs> เหมือนอย่างนี้เลย
ไม่ถ้าถ้าไม่เคยมีอย่างพวกเทเลอร์พวกพวกพ่วงพวกอะไรน่ะ
ถ้าได้ อย่างน้อยก็ รถพ่วงจะ สองสามพ่วงไป
ถามมาแต่
เออเนาะ
อย่างน้อย
ถ้ามันไม่ให้อีก
สามพ่วงเนาะ
ครับ
สามพ่วงกับหนึ่งเดียว
แล้วก็พวกรถร่วมอีกรถร่วมอีกต่างหาก
เนาะ อืม อืม
อย่างนั้นปีหน้าอ้อยจะเยอะกว่านี้อีก
อันคันนี้ก็
ปีหน้าอ้อยเยอะกว่านี้ป่ะ
ที่แกจะเอาลูก
ครับผมคนปลูกเยอะสิ
จะเอาลูกมาก็แก
อ๋อ
คนปลูกเยอะ
เขาไม่เอา
ไอ้คนไม่เคยปลูกก็ปลูก
ลูกไม่เอา
เห็นอ้อยปีนี้มันแพงเลย พากันปลูกแซวสาม
อืม
ของตานั่นก็อยู่เกือบยี่สิบไร่ยังตัดยังได้ กันกันจนเรามาไร่ผม
ของ ของผมก็เห็นไหมอ่ะที่แต่ที่ถมดินพวกใหญ่
นี่นี่มันยังมายังไม่เยอะป่ะ
ยังถ้าอ้อยทุกปีมันเต็มทางนู้นก็เต็มดิ
โอ้เต็มลานนู่นอีกนะ
ครับผม
โอ้
ทางนู้นก็เต็มทางนี้ก็เต็มเต็มจนนู่นถึงที่เขาเช่านู่นเลย เต็มหมดเลยทางนี้ทางนู้นก็ถึงของวัวนู่นน่ะ
<laughs> อ๋อ
แต่ปีนี้มันอยู่แต่เฉพาะ
บ้าน
ตรงนี้
มันช่วยโควิด
ครับ
ปีที่แล้วมานะอู้
ทำไมมันเต็มฝั่งนู้นรถเสีย
ไม่รถไม่มีส่ง
อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่รถเสียรถไม่มีส่ง
อ๋อ
รถรถน้อยอ่ะรถพวกสิบโลอ่ะ
ครับ สิบล้อน้อย
เรียนเดือนบานเขาขอนแก่นนั้น
แต่จริงๆมันมีแต่พ่วงเพิ่งเห็น
โอ้
ขนม
อาบน้ำอะไรนานเด้อ
อาบตั้งเครื่องมือ
ฮะ
อาบน้ำเครื่องมือ
จะได้เลยเนี่ย
ตำทอง
จัดชาย
อาบน้ำเที่ยง แล้วพ่อเพิ่นขาวหรือไหม
มันมันไม่ได้คิวกับไปก็เหมือนเดิมเลยแหละ
แม่น ไปก็บ่ได้คิว
นี่จอดรอกันกี่คันนี่โอ้ยดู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 
ของผมที่สิ้นแตก
ฮะ
สิ้นผู้กลางแตก
บอ คัน คันไหนที่ที่ล้ออันนั้นอยู่ตรงโค้งมายัง
มาละมั้ง
ฮะ
ของผมแต่มือเช้า
ที่ล้อแตกบ่
นั่นแหละหนูอยู่ฝั่งนู้นบ้าง
สิ้นเข้ากลาง
ไอ้น็อตน็อตขาด
เออน็อตขาด
มันอยู่โซนนู่นแล้ว
มาแล้วครับจานชาย
สร้างเขาเช็คบึงก่อน
ผมอีกรอบหนึ่งยังไม่ได้จัดที่
โอ้ย
บอ
ที่เท่าแก่ถมดินน่ะนะที่โลกกันนะข้างกันน่ะ
ตรงไหน
ข้างพงดินมือโคกใหญ่นี่นะ
อ๋อ
แล้วเอาอ้อยคีบใส่มันก็ไม่เป็นไรหรอก
แปลงน่ะ
ที่เด็กเขายาวงั้นแต่แต่เขาปั๊บผิดก็ไม่ได้หรอก
ก็ผิดไป
เขาบอกว่าไปอาบน้ำอะไรนานเทะ
เออต้องขาของนำเลยเนาะ
อืม
เนาะ
จะฆ่าอะไรของเขาเคยอยู่บ้านนี้เหมือนกันกับผมแหละ ต่างคนต่างไป
เราก็นัดกันเราโทรเบอร์โทรมี
ไม่เคยโทร
เช็ครถยังเนี่ย
ฮะ
ขึ้นสตาร์ทเลยเลยไม่เช็ครถเหรอ
โอ้รถผมดีอยู่แล้ว รถผมดีอยู่แล้ว ลองเช็คจะดูแต่หัวรถมีแต่หุ่น
น้ำเป็นไงปกติแล้วป่ะ
ปกติ
กินไหม
ไม่
ฮะ
ไม่กิน
ไม่ขาดเลย
ขาดมันก็
ขาดเยอะไหมไปกลับเที่ยวหนึ่ง
นิดหน่อย
ถึงลิตรหนึ่งไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึง
ไม่ถึงความร้อนมันขึ้นขีดเดียว
โอ้ ขึ้นขีดเดียว
แต่ถ้าดันเนินหน่อยมันก็ร้อนครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
แต่เขาดูลากโลกมันจะร้อนขนาดไหน ของผม ไม่ถามไปแล้ว
ไปดูเกณฑ์น้ำมันหน่อยเกณฑ์น้ำมันใช้ได้เหรอ
เฮ้เทน้ำมันขึ้นนิดเดียว
ผมไม่รู้ว่าเกณฑ์น้ำมันมันใช้ได้ มันใช้ได้ไหมนี่
ฮะใช้ได้
มันใช้ได้ไหม
ใช้ได้ใช้ได้
มันอยู่แค่นี้ป่ะ
ก็มันมีแค่นั้นเนาะ
ไม่เคยถึงครึ่งถังเลยนะ
ยี่
ฮะ
ครึ่งอะไร แค่ไปกลับได้มันก็ดีแล้ว
เติมมาละกี่ลิตร
สามสิบ
สามสิบลิตร
เราจะเติมเยอะจนแก่ไม่เหลือ ดูก็ใส่เขาใส่อ้อยไปจัดอ้อยนั่นมากันเลยไม่ได้เลย
ทำไมมันโค้งไปข้างหลังงั้น
อ้อยมันไม่อ้อยมันไม่ได้เนี่ยมัน ตกตรงนี้ หักตูดหักตูด
ฮะ
เนี่ย
โอ้ ทำไมมันเป็นอย่างงี้นี่
อ้อยมันหักตูด ผมก็เสียวหล่น เสียวไหลเสียวตกอ่ะ
ไหนมัดผ้าวะผ้าอยู่ไหน นี่มัดผ้านะครับจานชาย หลายหลายคนถามว่าตอนไหนจะได้ลากลูกครับ บอกเขาหน่อยสิ
มีทะเบียนตอนไหนลากตอนนั้นแหละ
คือลูกน่ะ ยังไม่ได้ทะเบียนนะครับ ตอนนี้คือ น่าจะได้ภายในไม่อาทิตย์นี้ก็อาทิตย์หน้าแหละ ได้ เพราะว่าโอนเรียบร้อยแล้ว
จราจรเขาเออจราจรหมวดหมวดเขาบอกว่า
รอ
จนเสร็จอ้อยนั่นแหละถึงจะได้เขาว่างั้น
อะไรนะ
หมวดเขาบอกว่าเสร็จอ้อยนั่นแหละถึงจะได้
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้กันแล้ว
ได้
ไป
เออ เจ๋วเลย นี่นี่ก็มัดข้างนี้ รถช้าบรรทุกอ้อย แม่นบอช้าจริงบอนี่
อืมเห็นว่ามีแต่หกเจ็ดไปแล้ว
ฮะ
ไม่มีท่าเนอะ รถรถเขาก็เรียกกันใบใบเนี่ยนะ
โอ
เรียก้เรียกกันใบใบ นี่ไปทางกูเป็นเวียมันเด้งเวียมันเด้งสกอต ปกติกีดะกียืนยืนยืนตัวเรียมหน่อยสมาแต่กีสกอตแบบ
อืม ไปโอ้ จัดชาย สับสองเลยครับ เที่ยวนี้ได้ไม่เยอะครับ สิบเก้าตันกว่า